จังหวัดนครศรีธรรมราชเองนะครับก็ได้มีมาตรการต่างๆในการที่จะลดอุบัติเหตุและก็สร้างความปลอดภัย ให้กับพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับเราก็ดำเนินการในหัวข้อในเรื่องของการรณรงค์รณรงค์ว่า ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุนะครับ โดยเรามีเป้าหมายเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ย ได้เดินทางอย่างสุขใจนะครับอย่างปลอดภัยและก็ไม่เกิดอุบัติเหตุ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชเองเนี่ยก็ได้มีการตั้งจุดตรวจหลักนะครับ อยู่ด้วยกันทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอเนี่ย ยี่สิบเจ็ด จุดตรวจหลัก เป็นจุดตรวจที่ส่วนที่กำลัง ของทั้งตำรวจฝ่ายปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็มูลนิธิอาสาสมัครต่างๆ จุดตรวจดังกล่าวทั้ง ยี่สิบเจ็ด จุด ใน ยี่สิบสาม อำเภอเนี่ย ถือว่าเป็นจุดตรวจหลักที่มีความสำคัญที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายนะครับ อย่างจริงจัง อย่างเคร่งครัด และก็ต่อเนื่อง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีด่านตรวจชุมชน นะครับ ทั้งจังหวัดเนี่ยเรามีอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ด่าน นะครับทั้งจังหวัด ด่านชุมชนเนี่ยเป็นเป็นด่านที่เป็นการปฏิบัติงานร่วมกันขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านภาคประชาสังคมและก็ผู้นำชุมชนในพื้นที่สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยนะครับอันดับต้นๆเนี่ยก็จะสาเหตุมาจากดื่มแล้วขับ นะครับและก็ ขับรถใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด สาเหตุการเสียชีวิตของพี่น้องประชาชนเนี่ย ก็เกิดจากไม่สวมหมวกนิรภัย นะครับไม่คาด เข็มขัดนิรภัย ปัจจัย ที่มีความสำคัญนะครับ เรื่องของการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยก็คือหนึ่งเรื่องของ มาตรการลดปัจจัยเสี่ยงทางด้านถนนและก็สิ่งแวดล้อม เรื่องนี้หน่วยงานที่รับผิดชอบ นะครับไม่ว่าจะเป็นของกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบท หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบ ในเรื่องของสภาพถนนวิศวกรรมทางจราจรนะครับ ก็ได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมนะครับถนนเนี่ยให้อยู่ในสภาพ ที่ พร้อมที่จะใช้งานรองรับ ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด